สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเติมปุ๋ยอินทรีย์ให้กับทุเรียนนะคะ ทุกคนหลังจากที่เรา ไม่ได้บำรุงเนาะหรือว่า ไม่ได้บำรุงหรือปรับปรุงดิน มาก็ยาวนานแล้วนะคะ แปลงนี้เราก็จะมาบำรุงวันนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ย ใบก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้มาพ่นยาด้วยค่ะกำลังแตกอ่อนนะคะ แล้วก็ทางล่างทางบนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะบำรุงนะคะ ทุกคน เนี่ย เราจะบำรุงวันนี้ก็คือ ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ทุกคนเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์บวก ยูนิคอะมิโนนะคะ ทุกคนเนี่ย เราจะใส่เนี่ยต้นประมาณห้าปีนะคะ สี่ถึงห้าปีทุกคนเราจะใส่ต้นละประมาณสองกิโล เนี่ยใส่ประมาณนี้นะคะเนี่ยถ้วยละกิโลค่ะ ก็จะโรยตาม รอบๆโคลนนะคะ ทุกคน รอบๆอันนี้ก็คือว่าเขาจะปรับปรุงดินนะคะ ปรับปรุงดินด้วยเนาะที่เขาบวกนูนิกอะมิโนมานี่ค่ะ ก็จะเป็นเซิงเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะเนาะ แล้วก็บำรุงหรือว่าปรับสภาพดินไปด้วย ก็ใส่ ปีนึงก็ใส่ประมาณสักสองหรือสามครั้งนะคะ ทุกคน เติมไปเรื่อยๆนะคะ แต่อันนี้ขาดนานเลยค่ะ เพิ่งจะมาบำรุงนะคะ ทุกคน มาดูวิธีใส่เลยค่ะเนาะ มาทุกคน เม็ดเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมดเม็ดเขาก็จะเป็นออกดำๆนะเพราะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ทุกคน ก็โรยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่อยากเอามือเนาะเนี่ย ก็โรยไปตามรอบๆนะคะ เพราะว่ากิ่ง รากของทุเรียนเขาออกมาไกลแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ เราใส่เสร็จแล้วหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ใส่เสร็จแล้วแล้วก็อย่าลืมเติมน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำนี่จะเป็นตัวที่ละลายปุ๋ยเนาะ ละลายปุ๋ยให้เขาลงไปในรากทุเรียนเขาจะได้ดูดได้ซึมเข้าไปเนาะเขาจะได้ทำงานถ้าว่าเราโรยไปเราไม่เติมน้ำก็ ปุ๋ยทุเรียนเราอาจจะไม่ได้กินปุ๋ยนะคะ เพราะว่า ในช่วงหน้าแล้งเนี้ยเราเติมพวกปุ๋ยอินทรีย์นี้ดีนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเติมปุ๋ยไปแล้วเราให้น้ำ เรา ให้น้ำก็พอประมาณเขาไม่ไหลทิ้งเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเติมเท่าไหร่เราไม่รู้เลยว่าฝนมันจะตกวันนี้มากหรือน้อยหรือว่าแต่น้ำไหลออกไปปุ๋ยอาจจะไม่ได้ทานไม่ได้กินนะคะ ทุเรียนอาจจะไม่ได้กินไม่ใช่ปุ๋ยไม่ได้กิน พูดเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นแปลงที่ริมสระนะดินก้นสระดินก้นบ่อนะคะทุกคนเราต้องบำรุงด้วย ธาตุอาหารทั้งหลายเพราะว่าเขาจะขาดธาตุอาหารเขาเป็นดินก้นสระเอาขึ้นมานะทุเรียนก็ไม่ค่อยจะพัฒนาก็ แตกยอดก็แบบไม่พุ่งนะคะทุกคนแต่มันก็พอได้เราก็บำรุง ด้วยปุ๋ยพวกอินทรีย์ลงไปอย่างเงี้ยบำรุงดินปรับปรุงดินเสียให้เป็นดินดี ก็บำรุงไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็จะมีโอกาสได้บำรุงนะคะทุกคน ไปไปติดตามต้นต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะมาใส่นะคะเนี่ย เราใส่ปุ๋ยเรามีหลายวิธีนะคะถ้าเราไม่อยากจะจับเนาะแล้วก็เอาใส่ คุหรือว่าใส่ ขัน นะคะแล้วก็จับโยนเนี่ยโยนไปอย่างนี้ ปุ๋ยอินทรีย์นี้เราโรยได้นะคะตามโคนนะคะโรยได้ให้เข้าตามโคนคิดโคนได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเคมี ก็พยายามโรยห่างๆใต้โคนเขาเนาะพอเขาจะทำให้เป็นเชื้อราใบตกค้าง มันแค่บางคนบางเจ้าก็ ใส่ปุ๋ยไปเทใน ตรงใต้โคนอย่างนี้มันก็ไม่ใช่อะค่ะเนาะค่ะเพราะว่ารากหากินของเขาเขาจะออกมาข้างนอกนะคะ เขาไม่ได้ไป กินอยู่ในใต้โคนเขา ใต้โคนก็จะทำให้เน่าอย่างเดียวแล้วทุกคนไปกองตรงนั้นเนาะเพราะรากของเขารากฝอยที่เขากิน เลี้ยงปุ๋ยขึ้นไปในตัวของเขาอ่ะในตัวต้นไม้อ่ะ เขาจะอยู่รอบนอกหมดนะคะ อยู่ตรงนี้ก็มีจะมีแต่โคนอันนี้เขาอะค่ะ โคนอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาเน่าอะค่ะเนี่ย เนี่ยมันไม่สามารถจะรากหากินเขาไม่อยู่ตรงนี้หรอกค่ะบางคนก็ไปเทตรงนี้อะค่ะ เนี่ย ก็ ยังไม่มีดอกค่ะ มีเป็นบางต้นนะคะ เพราะว่า ถ้าเขาไม่มีก็เราก็ไม่บังคับ เนาะปีหน้าค่อยว่ากันปีนี้ก็ปล่อยให้เขา คือให้เขาสมบูรณ์ แล้วก็บำรุง พ่นยาป้องกันแมลงเนาะข้างล่างก็ เติมปุ๋ยตามระยะไปนะทุกคน ตามระยะไปมันก็จะดีขึ้น เนี่ย กิ่งกึ่งเราก็แทบไม่ต้องแต่งค่ะ เพราะว่าแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสระค่ะเขาเรียกว่าดินก้นสระนะคะขุดสระอย่างลึกเลยก็เลยเอาขึ้นมาเป็นดินใต้ก้นบ่อ ก็จะบำรุงแบบนั้นหน่อยแต่ดูแล้วลำต้นเขาใหญ่นะทุกคนเนี่ยลำต้นเขาก็ ใหญ่ แต่ที่ผ่านมาเราไม่มีเวลาจะมาบำรุงหรือรักษาเอา เนาะอันนี้เราจะมาเริ่มต้นบำรุงรักษาเขา เติมปุ๋ยตามระยะไป นะคะ เอาแม่น้องไอติมเขาพามาดูประมาณนี้ค่ะเนาะ อันนี้เป็นแปลงที่ประมาณสี่ปีเกือบห้าปีค่ะ ก็ปี ปีที่แล้วก็ไม่ได้ดอกนะคะ ปีนี้ก็ได้เป็นบางต้นค่ะ เนาะ อันนี้คือขาดการบำรุงด้วยนะคะ ทุกคนและเป็นดินที่ไม่สวยด้วย แต่เขาขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ถึงดินดินไม่ค่อยดี แล้วก็ขาดการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง นะคะ มันก็เลยไม่ได้ดอกก็ประมาณนี้ อ่ะสำหรับวันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมติดตามแม่น้องไอติมด้วยนะคะ ว่าเราจะ ทำยังไง ให้ทุเรียนของเรา ไม่ไปยังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ